5 สิ่งครับที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทำ intermittent fasting หรือ IF เนี่ยแหละครับ อย่างถูกต้องนะครับ ชัดเจนนะครับ อย่างถูกต้องติดต่อกันเพียง 7 วันนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ 5 สิ่งครับที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทำ intermittent fasting หรือ IF เนี่ยแหละครับ อย่างถูกต้องนะครับ ชัดเจนนะครับ อย่างถูกต้องติดต่อกันเพียง 7 วันนะครับ และต้องบอกเลยครับว่าในคลิปนี้ครับ จะมีแถมพิเศษครับ 3 เทคนิคนะครับ ให้ทำ IF เนี่ยได้ผลไวมากกว่าเดิมนะ2ถึง10 เท่าแบบเต็มๆเลยครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อย ผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่ 3 นาทีสุดท้ายครับ ผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับสำหรับเรื่องของการทำ intermittent fasting แล้วนะครับ ผมว่าคนที่ติดตามผมมานานเนี่ยน่าจะลองทำแล้วก็ได้ผลดีมากๆกันไปเยอะแยะแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวที่อยู่ในเพจที่แบบเขียนกันมาว่า โอ้โห ลด 5 โล 10 โล โรคกรดไหลย้อนหาย โรคเบาหวานความดันดีขึ้นนะครับ แต่สำหรับผู้เพิ่งเริ่มติดตามนะครับ ผมจะขออนุญาตอธิบายให้ฟังนิดนึงครับว่า intermittent fasting เนี่ยนะครับ เป็นการทานสลับหยุดทานอาหารนะครับ คือยืดเวลาช่วงที่เราไม่ทานอาหาร หรือว่าไม่ทานของที่กระตุ้นอินซูลินเนี่ยเข้าไปในร่างกายของเรานั่นเองครับ จะทำให้ร่างกายของเรานั้นเนี่ยเผาผลาญไขมันนะครับ และกระตุ้นนะครับพวกเซลล์ต่างๆนะครับให้ดียิ่งขึ้นในร่างกายนั่นเองครับ การทำ intermittent fasting อย่างถูกต้องคืออะไรครับ อย่างน้อยๆเนี่ยท่านจะต้องมีช่วงเวลาการทานและไม่ทานเนี่ยนะครับ ช่วงที่ไม่ทานเนี่ยอย่างน้อย 12 ชั่วโมงขึ้นไป มันถึงจะเริ่มเห็นผลนะครับ และถ้าเกิดผลเริ่มชัดเจนเนี่ยก็คือมีช่วงเวลาที่ไม่ทานอะไรเลย ยกเว้นพวกน้ำเปล่าชากาแฟที่ไม่เติมน้ำตาลพวกนี้นะครับ อย่างน้อย 16 ชั่วโมง อย่างผมเนี่ยทำ 16/8 เนี่ยทำมาแบบเป็นปีๆแล้วเนี่ยชีวิต happy มากๆ และรู้สึกว่ามันแบบสบายมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้ได้ผลครบทั้ง 5 ข้อที่ผมจะบอกวันนี้นะครับ อยากจะให้ลองท้าทายตัวเองครับ ก็คือการทำไปที่ 18/6 ถึง 20/4 ครับ ก็คือมีช่วงเวลาที่เราไม่ทานอาหารเนี่ย 18 ชั่วโมงถึง 20 ชั่วโมงเลยนะครับ บางคนบอกเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงครับ ต้องบอกงี้ฮะว่านักเรียนในคลาส Metabolic Flexibility MFM นะครับ ที่ผมดูแลอยู่ตอนนี้ก็เกือบจะ 500 คนแล้วครับ เพิ่งเปิดคอร์สมาสักเดือน 2 เดือนเท่านั้นเองนะครับทำไปกันแค่เพียงทำตามที่ผมสอนนะครับ ประมาณสัก 4 สัปดาห์นะครับ ผมจะมีให้ทำตาม 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ 4 สัปดาห์ ตอนนี้ครับสามารถทำ 20/4 กันได้แบบสบายๆมากๆครับ เบาหวานความดันไขมันนี่ดีขึ้นมากนะครับ นี่คือการทำแบบถูกต้องนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ให้เริ่มต้นทำที่ 12/12 ก่อน แล้วก็ถ้าดีขึ้นให้ทำ 16/8 และอย่าลืมครับ จะต้องไม่มีมื้ออาหารว่าง no more snack ครับ snack ไม่จำเป็นสำหรับคนที่ต้องการสุขภาพดีตลอดชีวิตครับ ส่วนคนที่ไม่อยากสุขภาพดีอยากทาน เราก็ปล่อยเข้าไปครับ พวกเราเป็นกลุ่มคนสุขภาพดีตลอดชีวิตครับ คราวนี้ครับมาดูครับ 5 สิ่งที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างครับ สิ่งแรกผมบอกเลยว่าสำคัญมากๆ นั่นคือไขมันพอกตับท่านจะลดลง หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า fatty liver นั่นเองครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยนะครับ ตัวตับของเราเนี่ยนะครับ เวลาเราทานอาหาร ทานน้ำตาล ทานอะไรเข้าไปเนี่ย ตับเขาจะมีการทำงานอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้พักผ่อนเลย ไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ เมื่อตับไม่ได้พักผ่อนเลยเนี่ย การที่ตับเริ่มเกิดการอักเสบเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวตับเนี่ยก็จะเริ่มมีไขมันมาเกาะ ซึ่งแบบนี้เขาเรียกว่าภาวะไขมันพอกตับนั่นเอง เมื่อท่านมีไขมันพอกตับเนี่ย ท่านสามารถที่จะกลับไปเป็นปกติได้นะครับ แต่ถ้าท่านปล่อยไขมันพอกตับให้กลายไปเป็นตับแข็ง ท่านเริ่มมีปัญหาแล้ว เพราะว่าภาวะตับแข็งมันเป็นภาวะ irreversible คือย้อนกลับไม่ได้ แต่ภาวะ fatty liver หรือไขมันพอกตับมันย้อนกลับไป มีตับที่ปกติได้นั่นเองนะครับ และการทำ intermittent fasting ที่ถูกต้อง 1 คือตับจะได้พักนะครับ 2 คือไขมันพอกตับเนี่ยจะลดลงไปหายลงไปนะครับ และตับเนี่ยก็จะเผาผลาญไขมันนะครับ มาเป็นคีโตนเพื่อเลี้ยงร่างกายให้ได้ดีขึ้น ตัวตับก็สามารถที่จะผลิตฮอร์โมนต่างๆในร่างกายนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับมีสมดุลฮอร์โมนที่ยอดเยี่ยมนั่นเองครับ ผมบอกเลยครับว่าถ้าสมดุลฮอร์โมนในร่างกายผิดปกติไปเพียงแค่นิดเดียวอ่ะ ท่านให้สังเกตสิ เวลาคุณผู้หญิงมีประจำเดือนเนี่ย โอ้โห จี๊ดเลยไหม จี๊ดเลยไหม นั่นแหละครับ นั่นคือสมดุลฮอร์โมนผิดไปนิดเดียวเอง แล้วถ้าตับของเราเนี่ยที่ควบคุมฮอร์โมนแบบเยอะมากๆเป็นร้อยๆชนิดเนี่ยมีปัญหา ท่านคิดดูว่าชีวิตท่านจะมีปัญหาขนาดไหน นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการทำ intermittent fasting ที่ถูกต้องนะครับ ผมบอกเลยครับ ตัวไขมันพอกตับเนี่ยทำแค่ 12/12 เนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วครับ ลองกันเลยตั้งแต่วันนี้นะครับผม โอเคครับ มาดูครับสิ่งที่ 2 ที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทำ intermittent fasting นะครับ แบบถูกต้องนะครับ เพียง 7 วันนะครับ นั่นคือภาวะ healthy weight loss ครับ ก็คือน้ำหนักท่านจะลงแบบสุขภาพดี ชัดเจนนะครับ แบบสุขภาพดี การที่เราน้ำหนักลดลงเนี่ยมี 2 แบบ แบบสุขภาพดีกับแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือพวกที่ใช้ยาต่างๆนะครับ ที่ใช้ยาขับปัสสาวะ ผงลดความอ้วน ผงลดน้ำหนัก กินผงที่ทดแทนมื้ออาหารไปเลยแบบนี้ไม่ดี มันเหมือนเราเป็นกินอาหารผงเหมือนแบบ เหมือนแบบเป็นหุ่นยนต์เนี่ยมนุษย์เราต้องกินอาหารจากธรรมชาติครับชีวิตมันถึงสอดคล้องกับธรรมชาติไปกินอาหารผงๆผมว่าก็ถ้ามันจำเป็นก็โอเคเช่นแบบผู้ป่วยที่ทานอาหารไม่ได้อย่างนี้ผมแนะนำนะครับว่าอาจจะต้องทานผงเสริมอาหารโปรตีนเสริมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนปกติและยิ่งอยู่ในประเทศไทยที่แบบหาอาหารดีๆกินง่ายเนี่ยผมก็ส่วนตัวผมถ้าเป็นผมผมคงไม่เลือกทานหรอกครับเพราะว่าผมมีอาหารดีๆทานแล้วเนาะก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปทานอาหารที่มันผ่านการแปรรูปตัดต่อพันธุกรรมอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วในอนาคตเราจะเสี่ยงการเป็นมะเร็งหรือเปล่าเขาไม่รู้เพราะว่าคนเขาขายให้เรากินแล้วเขาก็ไปแล้วอ่ะเขาได้ตังค์แล้วเนาะเขาคงไม่มารับผิดชอบชีวิตเราหรอกเนาะประมาณนั้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้ว การทำ intermittent fasting ที่ถูกต้องท่านจะมีภาวะที่เรียกว่า healthy weight loss ก็คือภาวะน้ำหนักลดที่มีความ healthy มากๆ เนื่องจากการทำ IF เนี่ยนะครับจะขับน้ำส่วนเกินนะครับและเริ่มทำให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญไขมันที่ซ่อนอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยนำมาใช้เป็นพลังงานนะครับแบบนี้จะดีมากๆเลยนะครับยิ่งท่านยืดเวลานานเท่าไหร่การเผาผลาญไขมันก็จะมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับแต่ต้องบอกว่าในช่วงเริ่มต้นไม่อยากให้หักโหมนะครับเริ่มที่ 12/12 นะครับไปจนถึง 16/8 เนี่ยเรื่องของ healthy weight loss เนี่ยก็จะดีขึ้นมากแล้วนั่นเองครับมาต่อกันที่อย่างที่3ครับที่จะเกิดขึ้นนะครับผิวเปลือกส้มท่านจะลดลงครับโอ้โหฟังแล้วเหลือเชื่อนะครับเพราะว่าเวลาเรามีภาวะผิวเปลือกส้มแล้วเนี่ยการไม่ว่าจะทานอาหารทานยาออกกำลังกายหนักก็มักจะมีปัญหาและจะพบว่าคนที่พยายามลดน้ำหนักแบบรวดเร็วอะเร็วมากๆใช้ยาออกกำลังกายหักโหมมากๆอดอาหารแบบเคร่งเครียดเนี่ย จะยิ่งมีผิวหนังที่ย้อยหย่อนยานคือน้ำหนักลดลงแต่ไม่กล้าถอดเสื้อผ้าออกมาดูเพราะมันดูแบบดูไม่ดีดูแบบเฮ้ยอะไรมันย้อยไปหมดเลยแบบนี้นะครับเพราะว่านะครับการลดความอ้วนแบบรวดเร็วนะครับเช่นการอดอาหารพวกนี้นะครับเขาจะลดกล้ามเนื้อไปเป็นหลักเลยนะครับน้ำหนักท่านจะลดเร็วแต่กล้ามเนื้อท่านจะเหี่ยวแบบนี้ไม่ค่อยดีครับและผิวเปลือกส้มก็จะไม่หายไปจะยิ่งมีมากขึ้นแต่ถ้าท่านอยากมีผิวเปลือกส้มน้อยลงท่านควรจะทำ intermittent fasting ครับเพราะอะไรครับการทำ intermittent fasting เนี่ยนะครับจะเกิดภาวะที่เรียกว่า autophagy นะครับแล้วก็เกิดภาวะ ที่ร่างกายเนี่ยนำโปรตีนที่เสียไปนะครับโปรตีนในร่างกายเนี่ยร่างกายเวลาเราเกิดผิวส้มเนี่ยคือโครงสร้างโปรตีนในเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยมันแก่ตัวแล้วมันไม่ยอมสลายไปนะครับคือมันไม่ดีนั่นเองแล้วร่างกายเนี่ยทำลายไม่ได้มันเหมือนแบบเป็นโครงสร้างที่ร่างกายทำลายไม่ได้และยาอะไรก็ทำลายไม่ได้ทั้งนั้นแต่การทำ intermittent fasting ที่ถูกต้องนะครับอย่างน้อยเนี่ย 16/8 ขึ้นไปเนี่ยนะครับบอกเลยครับจะเกิดภาวะนี้ขึ้นได้ครับก็คือภาวะ autophagy นะครับเอาโปรตีนนะครับที่ไม่ดีนะครับกินตัวเองเลยเซลล์มันกินตัวเองเข้าไปเลยแล้วเกิดขึ้นมาใหม่เป็นโปรตีนชั้นดีนะครับแล้วร่างกายนำโปรตีนชั้นดีที่เกิดขึ้นมาใหม่ในร่างกายเนี้ย เข้าไปในกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยนะครับใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นสร้างระบบเผาผลาญขึ้นมาให้ดีขึ้นโอ้โหฟังแล้วแบบโคตรเวอร์แต่ผมบอกเลยเรื่องจริงครับเพราะว่าโดยตัวผมเองเนี่ยก็ทานโปรตีนมื้อละประมาณสัก1ฝ่ามือถึง1ฝ่ามือครึ่งแล้วผมไม่ได้ทานโปรตีนเสริมอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นเวย์โปรตีนหรือโปรตีนผงอะไรก็ตามเพราะว่า ผมสบายดีครับผมมีชีวิตที่โอเคผม ไม่จำเป็นที่จะต้องทานอาหารเสริมนะครับแล้วก็คนปกติที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรก็ไม่จำเป็นต้องทานอาหารเสริมครับถ้าท่านไม่สบายแล้วต้องทานอาหารเสริมก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้าท่านสบายดีผมว่ามันแปลกมากๆเลยครับที่ท่านต้องไปทานอาหารเสริมนั่นเองครับมาดูกันครับอย่างที่4ครับที่จะเกิดขึ้นครับนั่นก็คือเรื่องของระบบย่อยอาหารของท่านจะดีขึ้นมากภาวะกรดไหลย้อนจะลดลงการย่อยอาหารจะดีขึ้นท้องอืดท้องเฟ้อจะลดลงนะครับเขาเรียกภาวะที่มันมีการ healing หรือการรักษาในระบบทางเดินอาหารจากการทำ intermittent fasting นั่นเองครับเมื่อมีการทำ intermittent fasting นะครับเราจะมีช่วงเวลาการพักการทานอาหารใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นถุงน้ำดีไม่ว่าจะเป็นตับอ่อนไม่ว่าจะเป็นกระเพาะไม่ว่าจะเป็นตับเขาจะได้พักผ่อนครับเมื่อเกิดการพักผ่อนครับเขาจะสร้างเซลล์ต่างๆขึ้นมาได้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นสเต็มเซลล์นะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบคทีเรียชั้นดีในลำไส้ของเราต้องบอกเลยครับว่าแบคทีเรียชั้นดีนี่จำเป็นมากๆในลำไส้ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการขับถ่ายที่ดีไม่ว่าจะเป็นการลดเสี่ยงมะเร็งไม่ว่าจะเป็นการลดการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับไม่ว่าจะเป็นภาวะที่กรดไหลย้อนมากๆนะครับจากการทานแป้งมากๆหรือการทานอาหารที่บ่อยเกินไปทำให้เกิดท้องอืดขึ้นมาแล้วก็เกิดกรดไหลย้อนมากขึ้นได้นะครับก็บอกเลยครับว่าเพื่อนๆในคลาส Ketogenic Diet นะครับพันกว่าคนนะครับตอนนี้น่าจะสัก 1,200 หรือ 1,300 คนแล้วนะครับคือเริ่มทาน Ketogenic Diet นะครับแล้วก็ผมก็แนะนำให้ทำ Intermittent Fasting ร่วมด้วยนะครับกรดไหลย้อนนี่หายไปแบบ2อาทิตย์แรกนี่หายกันไปเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อนไมเกรนท้องอืดท้องเฟ้อโรคกระเพาะนะครับคือมันดีมากๆเลยแต่ต้องเป็น Healthy Ketogenic Diet บวกกับ Intermittent Fasting เนี่ยเขาเรียกว่าแบบสุดยอดจริงๆอันนี้แนะนำเลยจริงๆนะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีระบบทางเดินอาหารเนี่ยที่กลับมายอดเยี่ยมแบบเดิมนั่นเองนะครับคือเขาเรียกว่าเหมือนสร้าง กลับไปเป็นแบบหนุ่มๆสาวๆใหม่เลยนั่นเองครับมาต่อกันที่อย่างที่5ครับที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทำ intermittent fasting อย่างถูกต้องติดกัน 7 วันนั่นคือภาวะความจำท่านจะดีขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นความจำระยะสั้นระยะกลางระยะยาวคือดีมากๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อเราทำ intermittent fasting เนี่ยนะครับมีการวิจัยเลยครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเนี่ยเริ่มนำคีโตนนะครับไปใช้เลี้ยงสมองได้คือการทำ intermittent fasting เนี่ยร่างกายจะนะครับเผาผลาญไขมันโดยเผาผลาญที่ตับเนี่ยไขมันเนี่ยจะโดนเอาไปเผาที่ตับเสร็จแล้วกลายเป็นคีโตนไปเลี้ยงสมองส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งแบบนี้เนี่ยสมองจะได้พลังงานสะอาด ลดความเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์ ความจำท่านจะดีขึ้นนะครับ พวก brain cell หรือเซลล์สมองเนี่ยจะมีการซ่อมแซมตัวเองพัฒนาตัวเองนะครับ ตั้งแต่ที่ท่านเริ่มทำ IF 16/8 ขึ้นไปนะครับ ก็จะดีขึ้นมากๆเลย เพราะนั้นก็แนะนำเลยครับสำหรับเรื่องของการทำ intermittent fasting ซึ่งจะเกิด 5 สิ่งที่ยอดเยี่ยมและมหัศจรรย์แต่อย่าลืมครับ ท่านต้องทำอย่างถูกต้องค่อยเป็นค่อยไป และมีความรู้ที่มีหลักฐานชัดเจนนะครับ เพราะว่าบางทีเราไปทำแล้วก็ผิดแล้วก็ไปหาอะไรมาทานแปลกๆ ก็จะยิ่งทำให้แย่เข้าไปใหญ่นั่นเองครับ คราวนี้ครับมาดูกันครับ 3 เทคนิคที่ผมจะมาแถมให้ครับ เทคนิคการที่จะทำให้ intermittent fasting ของท่านเนี่ยได้ผลเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ2ถึง10 เท่าเลยนะครับ นั่นก็คือข้อแรกครับการทำ intermittent fasting ผมแนะนำให้ทำ ketogenic หรือ low carb diet ร่วมด้วยครับ เพราะว่าเวลาเราทำ intermittent fasting เฉยๆเนี่ยนะครับ ร่างกายเนี่ยก็เผาผลาญไขมันได้ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราร่วมทานอาหารไปแบบ ketogenic diet หรือ low carb diet เนี่ยร่างกายจะเผาผลาญนะครับไขมันได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อย 2-10 เท่าเลยนะครับคือถ้าใครอยากจะลดน้ำหนักเร็วมากๆ อยากจะมีหุ่นสวยๆ ภายใน 1-3 เดือนเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยครับ ketogenic diet นะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าเอาแบบสบายๆ เน้นควบคุมโรคเรื้อรัง ผมแนะนำก็เป็น low carb diet ก็เลือกเอานะครับ และท่านจะทำ intermittent fasting ง่ายมาก เพราะว่าท่านจะไม่มีภาวะอยากน้ำตาลนะครับเขาเรียกว่า sugar craving มันจะน้อยนะครับ ต่างจากการที่ท่านกิน clean food หรือว่ากิน การลดน้ำหนักแบบประเภทอื่น ท่านจะทำ intermittent fasting แบบค่อนข้างทรมาน เพราะท่านจะหิวนะครับโอเคครับ มาต่อกันที่อย่างที่ 2 ครับ ที่จะเร่งนะครับการทำ intermittent fasting ของท่านให้ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้น นั่นคือการดื่มน้ำอย่างน้อย 3 ลิตรต่อวัน และทานเค็มเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ บางคนบอกเฮ้ย ดื่มน้ำเยอะใส่เกลือตัวมันจะบวมมาสิ ผมบอกให้ครับว่าถ้าท่านดื่มน้ำเยอะๆนะ แล้วก็กินเค็มเพิ่มนะ แล้วยังกินหวานกินแป้ง กินขนมเท่าเดิมนะ ท่านตัวบวมฉุเป็นหมูเลยแหละ แต่ถ้าท่านนะครับดื่มน้ำ3ลิตรต่อวัน ทานเค็มเพิ่มพอประมาณไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับ ร่างกายจะขับพวกแป้งและน้ำตาลที่กักขังอยู่ในร่างกายของท่านเนี่ยออกมาครับ ท่านจะผอมเร็วมากๆ แล้วสุขภาพดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านดื่มน้ำ3ลิตร ทานเค็มเพิ่มขึ้นนิดนึง และทาน low carb กับ ketogenic diet ร่วมกับทำ intermittent fasting ผมบอกเลยครับ ชีวิตท่านจะยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานที่ลดลงความดันที่ดีขึ้น ไขมันที่ยอดเยี่ยมนะครับ สุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น รอบเอวที่ลดลง โอ้โห มันมาหมดนะครับ มาต่อกันข้อที่ 3 ครับ ที่จะเร่งภาวะ intermittent fasting ให้มันยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นกว่าเดิม นั่นคือการออกกำลังกายตอนท้องว่างครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านออกกำลังกายตอนท้องว่างได้นะครับ แปลว่าระบบเผาผลาญท่านค่อนข้างที่จะเริ่มดีขึ้นแล้วครับ และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่ท่านสามารถที่จะออกกำลังกายตอนท้องว่างได้แทบทุกๆวันนะครับ โอ้โห ระบบเผาผลาญของท่านนี่จะยอดเยี่ยมมากๆครับ และท่านจะเผาผลาญไขมันล้วนๆในขณะที่ท่านออกกำลังกายครับ ถ้าเราออกกำลังกายตอนที่เราแบบดื่มทั้งน้ำเกลือแร่กินทั้งอาหารมาเต็มที่ร่างกายจะเผา อาหารที่เรากิน เขาจะไม่เผาไขมันที่แทรกอยู่ตามหลอดเลือดอยู่ที่ตับอยู่ที่ร่างกายของเรา เขาจะไม่เผาเลยครับ เขาจะเผาที่ท่านกินเข้ามา แต่ถ้าท่านออกกำลังกายตอนท้องว่างหรือตอนทำ intermittent fasting อยู่ ผมบอกเลยครับว่าเขาเผาแต่ไขมันล้วนๆครับ ไขมันที่ท่านรู้สึกว่ามันเอาออกยากๆ มันจะเอาออกได้ง่ายแบบสุดๆ นั่นเองครับ และนี่ก็คือ 5 สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทำ intermittent fasting อย่างถูกต้องติดต่อกัน 7 วัน และ 3 เทคนิคที่ทำให้ intermittent fasting ของท่านได้ผลเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 2-10 เท่านั่นเองครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ 5 สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทำ intermittent fasting อย่างถูกต้องเพียง 7 วันติดต่อกันครับ และบอกเลยครับว่าท้ายคลิปนี้นะครับ สรุปให้อีก 3 เทคนิคที่จะทำให้ intermittent fasting เนี่ยได้ผลไวมากกว่าเดิม 2-10 เท่า นั่นเองครับครับสำหรับ 5 สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับการทำ intermittent fasting ที่ถูกต้องนะครับ 1 คือไขมันพอกตับท่านจะลดลงครับ เนื่องจากตับของท่านได้พักนะครับ ตับของท่านเนี่ยทำงานตลอดเวลานะครับ ถ้าท่านมีการกินตลอด แต่ถ้าเกิดเรามีช่วงทานสลับหยุดทานเนี่ยตับของท่านเนี่ยจะได้พักพอตับของท่านได้พักเนี่ยภาวะไขมันพอกตับเนี่ยตับมันก็จะลดลง เพราะว่าตับเนี่ยสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านปล่อยให้ตัวเองมีภาวะไขมันพอกตับเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นตับแข็งแบบนี้ตับซ่อมแซมตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังครับ มาต่อกันข้อที่ 2 ครับ นั่นก็คือ healthy weight loss นั่นเองครับ น้ำหนักท่านจะลดลงอย่างชัดเจนเลยครับ ภายใน 1 อาทิตย์แรกถ้าท่านทำ intermittent fasting อย่างถูกต้องนะครับ คือเวลาเราทำ intermittent fasting เนี่ยร่างกายจะเริ่มเผาผลาญไขมันนะครับ มาเป็นพลังงานมาใช้งานนะครับ แล้วก็ภาวะดื้อต่ออินซูลินก็จะลดลง เพราะฉะนั้นแล้วการเผาผลาญไขมันท่านก็จะมากขึ้นนะครับ ไขมันที่เราไม่เคยจะเผาได้นะครับ ก็จะเผาได้ น้ำหนักที่ท่านลดได้ยากก็จะลดได้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ดีด้วยนะครับ มาต่อกันข้อที่ 3 ครับ ผิวเปลือกส้มท่านจะลดลง บางคนบอกเฮ้ยจริงอ่ะ บอกจริงครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทำ intermittent fasting ที่ถูกต้องนะครับ จะเกิดภาวะที่ร่างกายนำโปรตีนที่เสียต่างๆเนี่ยมารีไซเคิล คือภาวะ autophagy นั่นเองครับ ร่างกายเนี่ยจะกลืนกินเซลล์เก่าๆของตัวเอง ซึ่งเป็นโปรตีนที่แบบทำให้เกิดผิวเปลือกส้มเนี่ยกินเสร็จแล้วสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาเป็นโปรตีนใหม่ๆ แล้วร่างกายจะดึงโปรตีนนี้ไปสร้างกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยสามารถเผาผลาญพลังงานเผาผลาญไขมันได้มากยิ่งขึ้น ท่านจะทั้งน้ำหนักลดเร็วและผิวเปลือกส้มหายไปครับ มาตอนข้อที่ 4 ครับ ระบบย่อยอาหารของท่านจะดีขึ้นครับ แน่นอนครับเมื่อท่าน ไม่ทานทั้งวันเนี่ยระบบย่อยอาหารของท่านจะได้พัก ไม่ว่าจะเป็นถุงน้ำดี ไม่ว่าจะเป็นตับ ไม่ว่าจะเป็นตับอ่อน ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะนะครับ เซลล์ต่างๆ รวมถึงสเต็มเซลล์ต่างๆ จะเจริญเติบโตได้ดีขึ้น จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ แบคทีเรียชั้นดีต่างๆ ในกระเพาะในลำไส้ก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นทำให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนก็จะลดลง การดูดซึมแร่ธาตุต่างๆ จะดีขึ้น ท้องอืดท้องเฟ้อก็จะลดลง โรคลำไส้แปรปรวนก็จะลดลงนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข้อที่ 5 ครับ นั่นก็คือความจำท่านจะดีขึ้นครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามท่านทำ intermittent fasting เนี่ยนะครับ ตัวตับของท่านเนี่ยจะดึงไขมันจากส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบเอวหลอดเลือดนะครับ หรือที่ตัวตับของเขาเองเนี่ยนะครับ เผาผลาญครับ มาเป็นคีโตนไปเลี้ยงสมอง ซึ่งอันนี้เป็นพลังงานสะอาดมากๆครับ จะทำให้สมองเราไบรท์นะครับ มีการวิจัยเลยว่าภาวะความจำเสื่อมอัลไซเมอร์จะลดลงนะครับ ภาวะความจำระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวจะดีขึ้นอย่างยอดเยี่ยมนะครับ brain cell หรือเซลล์สมองเนี่ยนะครับจะได้รับการซ่อมแซมตัวเอง แล้วก็เจริญเติบโตดีขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแนะนำจริงๆเลย แต่ว่าต้องทำอย่างถูกต้องนะครับ และอย่างน้อยเนี่ยจะต้องทำ IF 12/12 เป็นต้นไปนะครับ คราวนี้นะครับ 3 เทคนิคที่จะทำให้ IF ที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับ ได้ผลเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 2-10 เท่านะครับ ข้อแรกคือการทาน ketogenic diet ร่วมกับ low carb diet หรือ low carb diet นะครับ ร่วมกับการทำ intermittent fasting มันจะทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญไขมันได้มากขึ้นนะครับ ลดภาวะความอยากน้ำตาลได้มากขึ้นนะครับ ภาวะดื้ออินซูลินต่ำลงนะครับ และตอบสนองต่ออินซูลินได้มากขึ้นนะครับ แบบนี้แหละครับ เผาผลาญไขมันเขาเรียกว่า 24/7 ครับ เผากันตลอดเวลานะครับ มาต่อกันข้อที่ 2 ครับ ดื่มน้ำอย่างน้อย 3 ลิตรต่อวันและทานเค็มเพิ่มขึ้น บางท่านกลัวว่าดื่มน้ำบวกเค็มเพิ่มขึ้นเนี่ยจะตัวบวม ผมบอกว่าถ้าท่านยังทานแป้งทานน้ำตาล แล้วทานน้ำเยอะๆ แล้วดื่มกินเค็มด้วย แบบนี้ตัวบวมแน่นอนครับ แต่ถ้าท่านทานแป้งน้อย มันจะตรงกันข้ามกันเลยครับ ร่างกายนะครับจะขับน้ำหรือขับเซลล์เก่าๆ ขับพวกแป้งขับน้ำตาลที่ค้างอยู่ในเซลล์เนี่ยออกมาทางปัสสาวะ พร้อมกับน้ำดื่มที่ท่านทานเข้าไปครับ ร่างกายท่านจะสดชื่น สดใส แล้วก็ระบบเผาผลาญท่านจะดีขึ้นนะครับ เซลล์แย่ๆต่างๆ ท่านจะลดลงนะครับ น้ำหนักท่านจะลงเร็วมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงแรกคนที่ทำ IF ร่วมกับทานคีโต low carb เนี่ยจะเข้าห้องน้ำบ่อยนิดหนึ่ง สังเกตได้เลยถ้าท่านทานถูกท่านจะเข้าห้องน้ำบ่อยนิดหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเองไม่ต้องกลัวนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่ 3 ครับ นั่นก็คือการออกกำลังกายขณะท้องว่าง หรือขณะที่ทำ fasting นั่นเองครับ แบบนี้ครับในช่วงขณะที่ท่านออกกำลังกายครับ ท่านจะเผาไขมันในส่วนต่างๆ ที่ปกติเราเผาไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ตับที่หลอดเลือดต่างๆนะครับ ที่รอบเอวที่ใต้ท้องแขนนะครับ ที่ต้นขานะครับ ที่เหนียงที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หน้าท่านจะ V shape โดยไม่ต้องไปทำ Ulthera เลยนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ นี่ก็คือ 5 สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทำ intermittent fasting อย่างถูกต้องติดต่อกัน 7 วัน และ 3 เทคนิคที่จะช่วยทำให้ intermittent fasting ของท่านได้ผลไว 2-10 เท่านั่นเองครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ บ๊ายบาย